เฉลยแบบฝึกหัด 1.1.3 ข้อที่ 10 โดยครูปุ๋ยพัชรินทร์ เภาตะคุ ช่อง PowerMath 411 ค่ะ โจทย์ข้อที่ 10 บอกว่า จงหาพจน์ที่ขาดหายไปของลำดับเลขาคณิตต่อไปนี้ ข้อที่ 1 4 1 แล้วก็ให้หา 3 พจน์ที่เหลือ นั่นก็หมายความว่าเราจะหาพจน์ที่ 3 พจน์ที่ 4 แล้วก็พจน์ที่ 5 นะคะ ในโจทย์ข้อนี้ให้พจน์แรกมาก็เรียกว่าได้ a 1มาแล้ว เดี๋ยวเราจะหาค่า r ค่ะ ค่า r นะคะก็จะมีค่าเท่ากับเอาพจน์ที่ 2 หารพจน์ที่ 1 มันก็คือ1ส่วน4นั่นเอง โอเค พจน์ a 3ก่อนอื่นนะคะรูปทั่วไปนะ an เนี่ยจะเท่ากับ a 1คูณกับ r ยกกำลัง n ลบ1ในที่นี้นะคะ เราก็แทนค่าลงไป a 1เป็น 4 นะคะ ค่า r เป็น1ส่วน4ค่ะ แล้วก็ยกกำลัง n ลบ1นี่ก็คือรูปทั่วไปของข้อนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะหา a 3ก็เป็น 4 คูณด้วย1ส่วน4ยกกำลัง3ลบ1ก็จะได้เท่ากับ 4 ส่วนด้วย1ส่วน4ยกกำลัง2โอเค ก็คำนวณนิดนึงนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย1ส่วน4ยกกำลัง2นะคะ ก็4 4 16หรือจะคิดแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้นะคะมันก็คือ 4 คูณกับ1ส่วน4ยกกำลัง2นะเลข4เนี่ยมันจะตัดกันนะคะ ตัวบนตัดตัวล่างออกตัวหนึ่ง มันก็ทำให้ออกมาเป็น1ส่วน4อีกครั้งนะคะ1ส่วน4ยกกำลัง2เนี่ยมันจะกลายเป็น4กำลัง2ตัวส่วนใช่ไหมแล้วก็เอา4มาตัดออกตัวหนึ่งก็ทำให้เหลือ4ตัวข้างล่าง1ตัว ตอนนี้ก็ได้ a 3มาแล้ว ต่อไปเราก็จะหา a 4 a 4ก็คือ 4 คูณกับ1ส่วน4ยกกำลัง4ลบ1ก็คือ 4 คูณกับ1ส่วน4ยกกำลัง3เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เอา 4 มาตัด 4กำลัง3ก็จะออกมาเป็น1ส่วน4กำลัง2ซึ่งก็เท่ากับ1ส่วน16นั่นเอง ต่อไป a 5ก็คือ 4 คูณกับ1ส่วน4ยกกำลัง5ลบ1คือ 4 คูณกับ1ส่วน4ยกกำลัง4ออกมาเป็น1ส่วน4กำลัง3ซึ่งก็คือ1ส่วน64โอเค ตอบนะคะ พจน์ที่ขาดหายไป ก็จะมีลำดับแรกเลยคือ1ส่วน4ค่ะ ตามด้วย1ส่วน16และ1ส่วน64ตอบให้เรียบร้อย ข้อย่อยที่2นะคะกำหนดพจน์แรกเป็น2ค่ะ แล้วให้หาพจน์ a 2นะคะ พจน์ a 3เป็น2ส่วน9ค่ะ แล้วก็จะหาพจน์ที่4แล้วก็พจน์ที่5นะคะ โอเคเราก็จะเริ่มต้นจาก an เท่ากับ a 1คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1เบื้องต้นนี้นะคะเราจะหาค่า r ค่ะ เดี๋ยวเราจะแทนค่าลงไปในสูตรนี้ พจน์ an นะคะเราก็จะให้เป็น2ส่วน9นะคะ ส่วน a 1เนี่ยเป็น2ค่า r ไม่ทราบนะคะ ส่วนค่า n ในที่นี้อันนี้คือพจน์ที่เท่าไหร่ มันคือพจน์ที่3เนาะพจน์ที่3เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น3ยกกำลังลบ1 2ส่วน9เท่ากับ2คูณ r ยกกำลัง2เราก็จะย้าย2ที่คูณอยู่ไปหารนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ออกมาเป็น1ส่วน9 r กำลัง2เท่ากับ1ส่วน9เพราะฉะนั้นนะคะค่า r เนี่ยเราจะได้ออกมาเป็น1ส่วน3แล้วก็ยังไม่หมดนะคะออกมาเป็นลบ1ส่วน3ได้ด้วยนะค่า r ข้อนี้นะคะมันจะมี2ค่าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา2กรณีค่ะ กรณีที่ r เท่ากับเศษ1ส่วน3เราก็จะได้ว่า an จะเท่ากับ2นะคะคือพจน์แรกแล้วก็คูณกับค่า r คือ1ส่วน3ยกกำลัง n ลบ1ทีนี้เราก็จะหานะคะก็พจน์ที่เราต้องการหาเนี่ยคือพจน์ที่2ใช่ไหม a 2แทนค่าลงไป a 2ก็คือ2คูณกับ1ส่วน3ยกกำลัง2ลบ1ก็จะได้เท่ากับ2ลบ1ก็คือ1นะคะนี่ก็จะได้ตัวมันเองคือ1ส่วน3คูณกันเบ็ดเสร็จก็จะได้เศษ2ส่วน3นั่นเองพจน์ต่อไปก็คือพจน์ที่4นะคะ a 4ก็คือ2คูณอยู่กับ1ส่วน3ยกกำลัง4ลบ1คือ2คูณกับ1ส่วน3ยกกำลัง3 3ยกกำลัง3จะได้27เพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็น2ส่วนด้วย27พจน์ต่อไปคือพจน์ที่5เท่ากับ2คูณด้วย1ส่วน3ยกกำลัง5ลบ1เท่ากับ2คูณกับ1ส่วน3ยกกำลัง4 3กำลัง4ได้81เพราะฉะนั้นออกมาเป็น2ส่วนด้วย81ค่ะ ต่อไปไปดูกรณีที่2เนาะค่า r จะเป็นลบ1ส่วน3กรณี r เท่ากับลบเศษ1ส่วน3เราก็จะได้ an จะมีหน้าตาเป็น 2 คูณกับลบ1ส่วน3ยกกำลัง n ลบ1พจน์แรกที่เราจะหาคือ a 2เราก็แทนค่า 2 คูณกับลบ1ส่วน3ยกกำลัง2ลบ1ก็ออกมาเป็นลบ2ส่วน3นะคะ2ลบ1ก็เป็น1เนาะนี่คือตัวมันเองคูณกันก็ได้ลบ2ส่วน3ต่อไปจะเป็น a 4 2คูณกับลบ1ส่วน3ยกกำลัง4ลบ1ก็เป็น2คูณด้วยลบ1ส่วน3ยกกำลัง3การยกกำลัง3เนี่ยจะออกมาติดลบนะคะก็ลบ27เพราะฉะนั้นก็เป็นลบตัวเศษคือ2ค่ะตัวส่วนเป็น27นะคะออกมาเป็นพจน์เนี้ยจะติดลบนะ ต่อไปพจน์ที่5ค่ะ2คูณกับลบ1ส่วน3ยกกำลัง5ลบ1ได้2คูณกับลบ1ส่วน3ยกกำลัง4เมื่อยกกำลัง4นะคะ3กำลัง4เป็น81นะคะเป็นตัวส่วนตัวเศษก็เป็น2เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เวลายกกำลังนะคะตัวเศษเป็น1เหมือนเดิมนะ มันจะมีค่าแค่เอาตัวข้างล่างเนี่ยเลข3ยกกำลัง4นะคะ ซึ่งการยกกำลังเป็นเลขคู่มันจะออกมาเป็นบวกนะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าพจน์นี้จะออกมาเป็นบวก โอเคทีนี้เรามาตอบกันนะคะก็จะตอบ2เวอร์ชั่นก็แล้วกันเนาะ กรณีที่ r เป็น1ส่วน3นะคะ พจน์ที่หายไป คือ2ส่วน3 2ส่วน27และ2ส่วน81ตามลำดับ กรณีที่ r เป็นลบ1ส่วน3พจน์ที่หายไป คือลบ2ส่วน3ลบ2ส่วน27และ2ส่วน81ตามลำดับเรียบร้อยสำหรับข้อย่อยที่2ค่ะ ต่อไปโจทย์ข้อที่3นะคะสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยคือพจน์แรกก็คือ a1 ค่ะแล้วก็ให้เราหาพจน์ที่2 3 4แล้วก็6นะคะ ตัวนี้คือ a5 เราก็จะต้องทำการ หาค่า r ก่อนนะคะโดยอาศัยสูตร an นะคะอาศัยสูตร an ซึ่งเราก็จะใช้เป็น a5 พจน์ที่5นะคะที่โจทย์ให้มาคือ3ส่วนด้วย343แทนค่า a1 เข้าไปก็คือ3ส่วน7แล้วก็ค่า r นะคะค่า r ก็เนื่องจากว่าเป็นพจน์ที่5เนาะ5ลบ1เนี่ยมันก็จะเป็น r ยกกำลัง4เราจะหา r นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกำจัดตัวนี้ การแก้สมการนะคะฝั่งขวามี3ฝั่งซ้ายมี3แบบนี้ตัดกันได้นะคะ ตัดกันได้มันก็จะเหลือ1นะก็เรียกว่าเอาไปหารกัน โอเค มันก็เหลือเลข 7 ที่ทำหน้าที่หารอยู่ เราก็ต้องย้ายขึ้นไปคูณ เราก็จะได้ว่า r กำลัง 4 ก็คือ 7 ส่วนด้วย 343 เอา 7 ไปหารนะคะ 7 1 7 7 4 28 แล้วก็ 7 9 63 นะคะ ตัดทอนแล้วได้ 1 ส่วน 49 ทีนี้ลองมาแยกตัวประกอบ 49 ดู 49 เกิดจาก 7 คูณ 7 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้อนี้มันต้องการหารากที่ 4 ก็ต้องแยกออกมาให้มันได้ 4 ตัว ซึ่ง 7 เนี่ยก็เกิดจากรูท7คูณกับรูท7 4 ตัว นี่เหมือนกันเลยนะคะ ก็แสดงว่ามันก็จะสามารถออกมาจากการหารากที่ 4 ได้ ค่า r เนี่ยก็เลยเป็น 1 ส่วนด้วยรูท7 แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ มันก็จะต้องมีทั้งค่าที่เป็นบวกแล้วก็ค่าที่เป็นลบด้วย เพราะว่ารากคู่เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งรากที่เป็นบวกและรากที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องหา 2 กรณีนะคะ เพราะว่าได้ค่า r มา 2 ตัว กรณีที่ค่า r เป็น 1 ส่วนรูท7นะคะ เราก็จะได้ an เท่ากับ a 1ก็คือ 3 ส่วน 7 นะคะ แล้วก็คูณค่า r 1 ส่วนรูท7ยกกำลัง n ลบ 1 นี่ ก็ได้รูปทั่วไปมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะหาสิ่งที่โจทย์ให้หาค่ะ ก็คือพจน์ที่ 2 พจน์ที่ 2 ก็คือ a 2แทนค่า n เป็น 2 นะคะ ในส่วนค่าคงตัวเราก็เขียนเหมือนเดิม ทีนี้ส่วนของเลขยกกำลังนะคะ2ลบ1 2ลบ1ก็เหลือ 1 เพราะฉะนั้นเมื่อคูณกันเนี่ยนะคะ ตัวเศษก็เป็น 3 ตัวส่วนก็จะได้7รูท7นั่นเอง ต่อไปเป็นพจน์ a 3เท่ากับ 3 ส่วน 7 คูณอยู่กับ 1 ส่วนรูท7ยกกำลัง3ลบ1ก็คือ 2 ตัวเศษยังคงเป็น 3 นะคะ ตัวส่วนรูท7เนี่ยยกกำลัง2เข้าไปกลายเป็น 7 นะคะ7คูณ7เป็น 49 ได้ 3 ส่วน 49 ต่อไปเป็นพจน์ a 4เท่ากับ 3 ส่วน 7 คูณอยู่กับรูท1ส่วนรูท7ยกกำลัง4ลบออก 1 ก็เหลือ 3 ตัวเศษได้เป็น 3 ค่ะ ตัวส่วนนะคะก็มันก็คูณของเดิมเนี่ยเป็น 49 ก็คูณรูท7เข้าไปตัวหนึ่ง มันก็เลยออกมาเป็น 49 รูท7ต่อไปเป็นพจน์ a 6เท่ากับ 3 ส่วน 7 คูณกับ 1 ส่วนรูท7ยกกำลัง6ลบ1ก็เหลือ 5 ตัวเศษคูณกันได้เป็น 3 เหมือนเดิม ตัวส่วนจะได้อะไร รูท7ตัวนี้นะคะ คูณกัน 5 ตัวเนี่ย จะได้ 7 ออกมา 2 ตัว แล้วก็คูณ 7 ตัวหน้านะคะ 7 คูณกัน 3 ตัวเนี่ยจะได้ 243 แล้วมันก็ยังติดรูท7ตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นส่วน 343 รูท7โอเค ต่อไปกรณีที่ r เท่ากับลบเศษ1ส่วนรูท7เราจะได้พจน์ทั่วไปหรือ an นะคะ เท่ากับ a 1เดี๋ยวแทนค่า a 1เป็น3ส่วน7เลย คูณอยู่กับลบ1ส่วนรูท7ยกกำลัง n ลบ1เราจะหาพจน์ที่2นะคะ a 2ก็เท่ากับ3ส่วน7ส่วนด้วยคูณด้วยลบ1ส่วนรูท7ยกกำลัง1ตัวเศษคูณกันออกมาเป็น3นะคะ ยังติดลบอยู่ ตัวส่วนก็เป็น7รูท7เรียบร้อย ต่อไปหาพจน์ a 3ก็คือ3ส่วน7คูณกับลบ1ส่วนรูท7ยกกำลัง2จำนวนนี้นะคะติดลบเมื่อยกกำลัง2ก็จะกลายเป็นบวกรูท7ยกกำลัง2ก็กลายเป็น7มาคูณกับตัวนี้7 7ก็49ก็เลยออกมาเป็น3ส่วนด้วย49พจน์ a 4 3ส่วน7คูณกับลบ1ส่วนรูท7ยกกำลัง3ตัวนี้ถ้ายกกำลัง3นะคะออกมาเป็น7ตัวหนึ่งแล้วก็ติดรูท7มาคูณกับ7ตัวหน้าเพราะฉะนั้นก็7 7 49ตัวเศษนะคะยกกำลังติดยกกำลัง3มันก็จะออกมาเป็นติดลบ3เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่คะ49แล้วก็รูท7พจน์สุดท้ายคือพจน์ a 6ตัวนี้ก็จะยกกำลัง5ถ้ายกกำลังเลขคี่แบบนี้นะคะยกกำลัง5ออกมาเป็นลบค่ะลบ1คูณ3ก็เป็นลบ3ตัวส่วนก็จะออกมาเป็น343รูท7โอเคนะคะทีนี้เราก็นำไปสรุป ดังนั้น กรณี r เท่ากับ1ส่วนด้วยรูท7พจน์ที่หายไปคือ3ส่วน7รูท7 3ส่วน49 3ส่วน49รูท7และ 3ส่วนด้วย343รูท7ตามลำดับ กรณี r เท่ากับลบเศษ1ส่วนรูท7พจน์ที่หายไปคือลบ3ส่วนด้วย7รูท7 3ส่วน49ลบ3ส่วนด้วย49รูท7และ3ส่วนด้วย343รูท7ตามลำดับ โอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อย่อยที่ 3 ค่ะ โจทย์ข้อที่ 4 นะคะ เราก็จะเห็นว่าพจน์ที่เราต้องหานะคะ เริ่มตั้งแต่ a 1 a 2 a 4 a 5 a 7นะคะ และสิ่งที่ให้มาเนี่ยคือพจน์ a 3ค่ะ กับพจน์ a 6เนาะ3 4 5 6 โอเค สิ่งที่เราจะต้องหานะคะ มี 2 อย่างด้วยกัน ก็จะมีพจน์ a 1นะคะ ที่จะต้องมี แล้วก็ค่า r ค่ะ เราก็จะหาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรา เริ่มตั้งแต่นะคะ พจน์ a 3พจน์ a 3เนี่ยมีค่าเป็น 1 ใช่ไหม ก็สูตรของมันนะคะ สูตรของมันเนี่ยคือ an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1นี้ถ้าพจน์ a 3นะคะ โอเค a 1เราก็ติดไว้ ส่วนค่า r ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ค่า n เนี่ยมันคือพจน์ที่ 3 นะคะ3ลบ1ก็ต้องใส่เป็นเลข 2 นี่แบบนี้ ต่อไปพจน์ a 6แล้วก็คือ8ส่วน27เนาะ แล้วก็เท่ากับ a 1 r ถ้าพจน์ a 6เนี่ย r จะยกกำลัง 5 นี้นะคะเราก็จะได้ 2 สมการออกมา 2 สมการ โอเค เราก็จะนำสมการที่ 2 หารด้วยสมการที่ 1 ค่ะ ก็คือนำ8ส่วน27 หาร 1 ก็จะได้ตัวมันเอง 2 ตัวนี้นะคะ เอาไปหารกัน a 1ก็ตัด a 1ไป r กำลัง 5 หารด้วย r กำลัง 2 ออกมาเป็น r กำลัง 3 8ส่วน27 คือ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า r เท่ากับ2ส่วน3นั่นเอง ได้ r มาแล้วทีนี้หาอะไร หาค่า a นะคะ หาค่า a ด้วยการนำค่า r เนี่ยไปแทนในสมการที่ 1 นะคะ เพราะว่ามันง่ายดีนะ ตัวเลขมันง่ายดี เพราะฉะนั้นนะคะ 1 ก็คือ a 1คูณกับ r คือ2ส่วน3ยกกำลัง2 2กำลัง2เป็น4 3กำลัง2เป็น9 a 1จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่9หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณก็เป็น9 4อยู่ข้างบนก็ย้ายลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็คือ9ส่วน4นะคะ เป็นเศษส่วนกลับกันนั่นเอง ตอนนี้ได้ค่า r แล้วก็ a 1มาเรียบร้อย เราก็จะได้พจน์ทั่วไปออกมาดังนี้ an ก็จะมีค่าเท่ากับ9ส่วน4คูณด้วยค่า r คือ2ส่วน3แล้วก็ยกกำลัง n ลบ1ยกกำลัง n ลบ1ทีนี้จัดรูปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้คำนวณง่ายขึ้น ครูขยายความตรงนี้นะคะ9ส่วน4เนี่ยมีค่าเท่ากับ3ส่วน2ยกกำลัง2ถูกต้องไหมทีนี้ ครูก็อยากเขียนเป็น2ส่วน3เนี่ยกับเศษกับส่วน ครูก็แค่ เติมเครื่องหมายลบเข้าไปที่เลขชี้กำลัง มันก็เลยกลายเป็น ยกกำลังลบ2เนี่ยเราก็เอามาเขียนแบบนี้2ส่วน3ยกกำลังลบ2คูณกับค่า r คือ2ส่วน3ยกกำลัง n ลบ1ทีนี้เราก็จะเห็นว่าฐานเนี่ยมันเหมือนกันนะคะ2ส่วน3เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะต้องนำเลขชี้กำลังเนี่ยมารวมกันซะ มันก็เลยกลายเป็น2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ3นะคะ นี่คือ พจน์ an พจน์ทั่วไป เมื่อเราได้พจน์ทั่วไปแล้วนะคะ เราก็จะไปหาพจน์ที่โจทย์ให้หา ซึ่งก็จะมีอยู่ อีก 4 พจน์ที่เหลือนะคะ เพราะว่า a 1เราได้แล้ว เราไปหาพจน์ a 2พจน์ a 2นะคะก็คือ2ส่วน3แล้วก็ ยกกำลังเป็น2ลบ3 2ลบ3ออกมาเป็นอะไร ก็ออกมาเป็นลบ1การยกกำลังติดลบให้นักเรียนกลับเศษกลับส่วนนะคะ จาก2ส่วน3ก็จะเป็น3ส่วน2ก็ได้ออกมาแล้วพจน์ a 2ต่อไปเป็นพจน์ a 4แสดงว่าค่า n คือ4นะ ก็เป็น2ส่วน3ยกกำลัง4ลบ3โอเคทีนี้ง่ายหน่อย ออกมายกกำลัง1ก็คือตัวมันเอง พจน์ a 5แสดงว่าค่า n เป็น5ก็เป็น5ลบ3 ยกกำลัง2เนี่ยก็จะเป็น4ส่วน9ต่อไปเป็นพจน์ a7 ก็คือ2ส่วน3ยกกำลัง7ลบ3ก็เป็นยกกำลัง4 2กำลัง4เป็น16 3กำลัง4เป็น81โอเคค่ะ ทีนี้แล้วก็ตอบพจน์ที่หายไปคือ เริ่มตั้งแต่พจน์ a1 เลยก็คือ9ส่วน4 3ส่วน2 2ส่วน3 4ส่วน9และ16ส่วน81ตามลำดับ ได้คำตอบเรียบร้อยค่ะ ก็สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะเขาไม่มี a1 ให้เรานะ เราก็ต้องเริ่มต้นจากการสร้าง2สมการขึ้นมานะคะ เพื่อหา a1 แล้วก็ค่า r จากนั้นก็หาพจน์ทั่วไปแล้วก็แทนค่า n ลงไป ก็จะได้คำตอบค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
It's not too late.